สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวธาตุน้ำนะคะพิจิกกรกฎมีนค่ะ นี่ก็จะเป็นคลิปแรกเลยนะคะที่ช่องทิพย์เกสรนะคะจะอ่านพลังงานความรักนะคะในกลุ่มธาตุดินน้ำลมไฟแล้วก็คลิปนี้เป็นของชาวธาตุน้ำกันนะคะไปดูกันว่าความรักชาวธาตุน้ำเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้าง Bi-weekly นะคะสองสัปดาห์นะคะค่ะเราก็จะมาเจอกันครั้งหนึ่งก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องทิพย์เกสรด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไปดูกันเลยว่า Bi-weekly นี้นะคะความรักของชาวธาตุน้ำจะเป็นอย่างไรบ้างเราก็จะอ่านตามพลังงานของไพ่ที่บ่งบอกออกมานะคะก็อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกๆคนนะเพราะว่านี่คือการอ่านแบบภาพรวมค่ะไพ่ใบแรกของเราเลยนะ Hangman Hang Muse นะคะ แล้วก็ Muse of Voice Five of Voice Queen Inspiration แล้วก็จะเป็น Page of Material นะคะ อืม คือต้องบอกกันเลยนะว่าในตอนนี้เนี่ย ความรักชาวธาตุน้ำ รู้สึกจะเงียบเหงา รู้สึกจะเหมือนกับว่าความรักไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นะคะ คนรักของคุณดูเหมือนนิ่งเฉย แล้วก็ไม่ค่อยแสดงอารมณ์ แล้วก็ความรู้สึกที่โรแมนติกกับคุณสักเท่าไหร่นะ ในช่วงจังหวะนี้นะคะ อาจจะทำให้คุณรู้สึกคิดมาก รู้สึกกังวลใจ รู้สึกเหมือนกับว่า เอ๊ะ เขาเปลี่ยนใจไปหรือเปล่า หรือว่าเขามีอะไรมากระทบทำให้ เอ่อ ทำให้เขาเป็นแบบนี้ งานยุ่งไหม หรือเขามีอะไรหรือเปล่าประมาณนี้นะคะ แต่ดูเหมือนกับว่า คนรักของชาวธาตุน้ำนั้นนะคะ มีในเรื่องของ เขาเรียกว่า Queen Inspiration เนี่ย แล้วก็ Five of Voice เนี่ย เป็นเรื่องโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต หนึ่งเลยในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้น แล้วสิ่งที่เขาคิดอยู่ในในหัวของเขาในตอนนี้อาจจะเป็นในเรื่องของการเงินการทองด้วยนะคะ คือโฟกัสในเรื่องของการเงินการทองหน้าที่การงานโอกาสดีๆ ที่เขาอะมองหามาตลอดชีวิต อาจจะทำให้เขารู้สึกเหมือนกับการ take action ในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกในเรื่องของความรักนะคะ มันดูเฉยชาลง ดูนิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูไม่ค่อยแบบเอาอกเอาใจคุณ เหมือนหรือเอ่อเหมือนเก่าแบบนี้นะคะ โอเคเราจะไปดูกันต่อนะคะว่า แล้วไพ่อยากบอกอะไรอีกนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ Nice is uh, nice material นะคะ Six material มีแต่เรื่องการเงินเข้ามานะ ในความรักในตอนนี้นะคะ มีไพ่เดท แล้วก็ Ace of Voice Temperance ทำให้อารมณ์และความรู้สึกของเพื่อนๆชาวธาตุน้ำนะคะ รู้สึกเหมือนกับว่า อืม อาจจะรู้สึกถ้าเจอกับสถานการณ์นี้จริงๆเนี่ย อาจจะทำให้คุณคุณรู้สึกว่าอยากจะไปต่อ หรือว่าจะพอแค่นี้ หรือจะต้องกลับมา อ่า เขาเรียกว่าเริ่มต้นคุยกันใหม่ดีไหมว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าดูเหมือนกับว่า ชาวธาตุน้ำเนี่ยอาจจะกำลังคบหากับชาวธาตุดินอยู่ก็ได้นะคะ อ่า พฤษภกันมังกร แล้วก็อาจจะมีชาวพิจิก แล้วก็ชาวธาตุลมอยู่ด้วยเช่นกันนะคะ หรือกำลังอาจจะคบหากับชาวธนูอยู่ด้วยก็ได้ ดูเหมือนกับว่าคุณรู้สึกว่าคนรักของคุณนะคะ มีการ active มีการ action มีการแบบ เอ่อ ในเรื่องอะไรใหม่ๆในชีวิตของเขา จนบางทีเนี่ยลืมสนใจความรู้สึกของคุณไปก็ได้นะคะ เพราะเขาดูเหมือนมีความสุขแล้วก็ happy กับชีวิตของเขามากๆ Six Material อ่า ก่อนหน้านี้ระหว่างคุณกับเขาน่าจะมีอะไรที่กิจกรรมที่ทำร่วมกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ทำอะไรร่วมกันแล้วมันมีความสุขมัน happy มากๆ เนาะ ที่ผ่านมาเนาะ แต่ใน อ่า สถานการณ์ในช่วงนี้เดทเกิดขึ้นกับคุณ มันคือความรู้สึกที่ว่า อะไรที่เขาเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย มันทำให้คุณคิดว่า เอ๊ะ เอ่อ ความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นอย่างไร ทำไมเขานิ่งเฉยกับคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปหมดเลย ไม่ค่อยหวาน ไม่ค่อยโรแมนติก เกิดอะไรขึ้น ในความรู้สึกของคุณ เราควรจะอยู่ตรงนี้ หรือว่าเราควรจะไปต่อดี จริงๆ เอ่อ จริงๆ เพื่อนๆ ชาวธาตุน้ำเนี่ยบอกว่า ตัวของคุณเองในตอนนี้ เริ่มรู้สึกเบื่อกับสถานการณ์นี้มากๆ แล้วก็ตัวคุณเองนั้นมีไอเดียมีความคิดหรือว่าอยากจะไปทำให้ชีวิตของตัวเองเนี่ยมีสีสันมากๆ ไม่อยากอยู่กับสถานการณ์แบบนี้นะคะ เริ่มกลับมาดูแลตัวเอง เริ่มกลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง เริ่มกลับมาดูว่าตัวของคุณเองเนี่ย ควรที่จะ move on ดีไหมกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น อืม คุณอาจจะคิดว่า เขาให้ความสำคัญกับงานจนเกินไปหรืออ่าคุณอาจจะคิดว่าเขาไปให้ความสำคัญกับคนอื่นๆ แล้วก็ลืมคุณไป คุณอาจจะรู้สึกน้อยอกน้อยใจมากๆ เลยก็ได้นะคะในตอนนี้ จนทำให้คุณรู้สึกว่า จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ หรือจะ ไปหาแรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆในชีวิตดีประมาณนี้ค่ะ อ่ะ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับ กับ กับความรักในครั้งนี้อีกนะคะ ถ้าคุณเจอกับสถานการณ์ในครั้งนี้นะ ที่เป็นแบบนี้อยู่นะคะ ในช่วงจังหวะนี้ก็จะมีไพ่ The Magician ขึ้นมา แล้วก็ไพ่ สามไม้เท้านะคะ Three Inspiration Knight of Emotion แล้วก็ Seven of Voice โอ้ Queen of Voice นะคะ ความรู้สึกของเพื่อนๆชาวธาตุน้ำในตอนนี้เหมือนกับว่า ต้องทำตัวเป็น The Magician ตอนนี้คุณจ้องจับผิดคนรักของคุณไหม ดูสถานการณ์ ดูความเป็นไป เขามีพฤติกรรมอะไรที่เปลี่ยนไป ในสิ่งที่เขา มาเบี่ยงเบนความสนใจจากคุณตรงนี้มันคือเรื่องอะไร เขาแอบไปมีคนอื่นหรือเปล่า หรือว่าเขาทำแต่งานอย่างเดียว บางครั้งก็อาจจะบอกคุณว่าเขายุ่งงาน เขาต้องไปประชุม เขา มีกิจกรรมในเรื่องของงานมากมายอะไรประมาณนี้ค่ะ เลยทำให้เขาเนี่ยไม่ค่อยได้ใส่ใจคุณ หรือว่าไม่ค่อยแบบว่า มีเวลาให้กับคุณเท่าไหร่ แต่บางครั้งเนี่ย คุณเองอาจจะสงสัยว่าบางทีเนี่ยเขามีการเดินทางตลอดเลยนะ เดี๋ยวไปนู่นเดี๋ยวไปนี่ไม่ค่อยว่าง ตัวของคุณเองเนี่ยเริ่มสงสัยนะคะ เริ่มสงสัยในตัวคนรักว่าเขาแอบไปมีใครไหม เขาแอบไปทำอะไรลับหลังคุณหรือเปล่า คุณเริ่มที่จะแบบรู้สึกเหมือนอารมณ์และความรู้สึกนั้น มันมีความรู้สึกตึงเครียด กำลังเจอปัญหาแล้วก็อุปสรรคในเรื่องของความรัก คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องทำอะไรบางอย่าง ตัดสินใจที่จะ คุยหรือตัดสินใจที่จะต้องถามนะคะ เพื่อความชัดเจนในความรู้สึกของคุณ คือจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าคุณอยู่ในตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ เชื่อว่าเพื่อนๆชาวธาตุน้ำเนี่ยต้องการความชัดเจนมากกว่า ถ้าเขามีคนอื่นก็บอกมา ตัวของคุณเองเนี่ย ก็ไม่เป็นไรนะ ก็เหมือนกับ energy ของคุณเหมือนกับว่าคุณเองก็ต้องการที่จะไปมีสีสันหรือว่ามีอะไรใหม่ๆในชีวิตไม่ไม่ คือจริงๆไม่ไม่ควรที่จะให้คุณอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ หรือว่า จะต้องมาสงสัยหรือว่าจะต้องมาตกอยู่ในสถานการณ์ที่ว่าเหมือนเราไม่รู้เรื่องอะไรในตัวของเขาเลยประมาณนี้ค่ะ ถ้ามีอะไรก็บอกเลยได้ไหมให้มันชัดเจนไปเลยอะค่ะ ไม่ต้องการให้ใครมาทำร้ายหรือว่ามาทำอะไรลับหลังเราประมาณนี้เนาะ มันก็เป็นเรื่องของศักดิ์ศรีอะไรอย่างเงี้ยมากกว่านะคะ ทีนี้เราไปดูกันว่า ถ้าใครที่อยู่ในสถานการณ์นี้จริงๆแล้วรู้สึกสงสัยนะคะ ไปดู energy ของ ของเขากันดีกว่าว่าตอนนี้จริงๆแล้วเขาอยู่ยุ่งอยู่กับเรื่องงานจริงๆ หรือว่าเขามีใครในแบบที่คุณสงสัยหรือเปล่าเนอะ อันนี้เราไปดูสถานการณ์กันนะคะ Queen's Materials แล้วก็ S Emotion นะคะ เขามีใครหรือเปล่า The Sun The Fool แล้วก็จะมี Fire Inspiration เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆชาวธาตุน้ำเนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ก็ต้องบอกว่าคุณก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ ในสิ่งที่เขาบอกกับคุณน่ะ ว่าเขายุ่งงานใช่ไหม เขาต้องเดินทาง เขาต้องไปประชุม เขาต้องไปพบปะ ยุ่งจริงๆค่ะ จริงๆเขาก็ไม่ได้มีใครนะ ในสิ่งที่คุณสงสัยนั้นเขาไม่ได้มีใครจริงๆค่ะ เขาอาจจะยุ่งจริงนะ คือไฟ Inspiration เนี่ยห้าไม้เท้าเนี่ยหมายถึงงานมีนู่นมีนี่คือชีวิตเนี่ยไม่ลงตัว แล้วก็ Queen of Material เนี่ยหมายความว่าในตอนนี้ เป็นไปได้ไหมว่า Queen of Inspiration เนี่ยคือในเรื่องของหน้าที่การงานตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นหรือว่าเขามีโอกาส ใหม่ๆในชีวิตโอกาสในเรื่องของการงานที่จะต้องรับผิดชอบหน้าที่การงานมากขึ้นและในความคิดของเขาในตอนนี้มันคือโอกาสในเรื่องของการเงินการทองด้วยเขาคาดหวังว่าชีวิตของเขานั้นนะคะจะมี ชีวิตที่มั่นคงการเงินการทองที่ดีขึ้นมั่งคั่งขึ้นร่ำรวยขึ้นทำให้เขาเนี่ย คือแปด แปด emotion เนี่ยไม่ใช่แปด emotion eight emotion นะคะก็คือแปดถ้วยเนี่ย เหมือนกับว่า อาจจะต้องละทิ้งอะไรบางอย่างเช่น ความความเป็นตัวคุณนี่ไม่ได้หมายถึงทิ้งคุณนะอาจจะละเลยคุณบ้างอาจจะอาจจะเหมือนกับว่าต้องมาทำหน้าที่ของตัวเองนะคะเลยใส่ใจคุณน้อยลง อะไรที่เคยทำกิจกรรมด้วยกันมีความสุขด้วยกันแบบมีเวลาไปกินข้าวดูหนังฟังเพลงด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยน้อยลงเพราะว่าเขาก็มาโฟกัสในเรื่องงาน The Sun ขึ้นมาบ่งบอกว่าตอนนี้เขามีความหวังใหม่ความหวังใหม่นั่นก็คือเรื่องงานเขาเหมือนกับเขาโชคดีนะเหมือนกับไพ่ตรงเนี้ยเขาโชคดีเหมือนกับมีหัวหน้างานนะคะมาหยิบยื่นเอ่อมาหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับเขาหรือในเรื่องของธุรกิจการงานเขากำลังจะได้รับโอกาสดีๆเกี่ยวกับในเรื่องของการทำธุรกิจมันคือความหวังที่จะมั่งคั่งร่ำรวยในอนาคตมันคือเอ่อ The Fool คือหมายความว่ามันคือการเริ่มต้นใหม่ก้าวใหม่ในอนาคตของเขานะคะที่จะนำพาตัวเขาเนี่ยให้ไปพบกับเขาเรียกว่า energy ของความหวังนะคะหวังที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยมั่งคั่งร่ำรวยขึ้นเพราะฉะนั้นสถานการณ์ในชีวิตเขาตอนในตอนนี้เลยเนี่ยก็คือยุ่งจริงๆค่ะทำงานยุ่งทำงานหนักจริงๆก็ไม่ได้มี energy ของคำว่าไปแอบทำอะไรลับหลังคุณแอบไปมีใครไหมเหมือนกับที่คุณคิดนะอ่ะทีนี้ ไปเปิดความรู้สึกของเขากันนะคะถ้าใครอยู่ในสถานการณ์อารมณ์และความรู้สึกแบบนี้ก็ขอให้คุณสบายใจได้อ่ะไปดูซิว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณอยู่ในตอนนี้นะคะ Six of Voice โอ้ The Empress แล้วก็ Hierophant อืม The Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็จะเป็น Four Emotion ถ้าเป็นความรู้สึกของเขาจริงๆเลยในตอนนี้คุณกับเขาน่าจะคบหากันมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วและนี่เป็นช่วงเวลาที่เขาเอ่อเหมือนกับว่าเป็นโอกาสดีๆที่เขาจะทำเพื่อคุณ ทำอะไรเพื่อคุณก็คือหน้าที่การงานของเขานั่นแหละคุณยังเป็น The Empress ยังเป็นคนในดวงใจยังเป็นคนในอนาคตนะคะ คือเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขาน่ะเขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่เพียบพร้อมทุกอย่าง เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็ ความเป็นตัวของคุณนั่นนะคะ มันเรียกว่ามีอะไรที่เหนือกว่าเขาด้วยนะในความรู้สึกของเขาอะเพราะฉะนั้น การที่เขาจะแอคทีฟกับตัวเองขนาดนี้หรือว่า รับโอกาสดีๆแล้วก็โฟกัสกับงานแล้วก็หน้าที่การงานแล้วก็เรื่องของความมั่งคั่งในชีวิตนะคะ มันเหมือนกับว่าต้องทำบางอย่างให้เท่าเทียมคุณด้วย เขายังรักแล้วก็ซื่อสัตย์กับเพียงคุณแค่คนเดียวนะไพ่ Hierophant คือไพ่พระความรักความซื่อสัตย์ที่มีให้กับคุณเท่านั้น The Wheel of Fortune เขาคนนี้นะคะยังมีคุณอยู่ในอนาคตของเขาเสมอ เพียงแต่ว่าในตอนนี้เขาก็เขาก็รู้ค่ะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันเหมือนมีอะไรที่ หยุดหยุดนิ่งๆเฉยๆชาๆกันอยู่แต่เขาก็เข้าใจแหละว่าช่วงนี้งานยุ่งแล้วเขาก็หวังว่าคุณเองน่ะจะเข้าใจเขาด้วยและก็ยังบอกกับคุณว่าเขายังรักแล้วก็ซื่อสัตย์กับคุณไม่ได้เป็นอะไรอย่างที่คุณคิดเลยคุณอย่าคิดมากนะคะโอเคไหมกับสถานการณ์นี้นะคะทีนี้ไปดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวธาตุน้ำอีกค่ะ มีไพ่ The World นะคะ Cosmos The World แล้วก็ อ่า Eight Inspiration มีไพ่ Seven Materials Page Emotion นะคะ แล้วก็ Eight Material คือ The World ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่าตอนนี้นะคะใครที่ชาวธาตุน้ำที่กำลังคบหาคนไกลต่างถิ่นต่างแดนนะคะคนต่างชาติศาสนาเอ่อต่างชาติต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมกับคุณต่างประเทศคนที่อายุน้อยกว่าคุณแล้วก็เข้ามาทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมีสีสันใจเต้นรัวๆแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นกับพลังงานความรักในครั้งนี้เหมือนมาทำให้คุณเนี่ยรู้สึกสิบสี่อีกครั้งสิบแปดอีกครั้งหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะทำให้หัวใจของคุณเนี่ยมันมันใจเต้นนะคะต้องบอกเลยนะว่ามีโอกาสนะคะที่เขาคนนั้นเนี่ยจะมุ่งหน้ามาหาคุณ มีการเดินทางตั้งใจที่จะวางแผนมาหาคุณแล้วก็ Seven of Material เนี่ยหมายความว่า อืม ชีวิตของคุณเนี่ยกำลังจะก้าว ขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง ทางเส้นทางรักของคุณนะ จะกำลังจะร่วงโรยนะคะร่วงโรยไม่ใช่ร่วงโรยลงไปนะกำลังจะโรยด้วยกลีบกุหลาบดอกกุหลาบเรียกว่าความรักของคุณกำลังสดชื่นกำลังหวานเชื่อว่าคนคนนี้นะคะจะเข้ามาทำให้คุณเนี่ยได้พบกับความรัก ที่สวยงาม อาจจะเป็นรักที่ครั้งใหม่ของคุณก็ได้แต่เชื่อว่าใครที่รอ energy ของชาวต่างชาติอยู่เนี่ยเร็วๆนี้นะคะมีโอกาสที่คุณทั้งสองคนจะได้พบกันแล้วก็มองว่าในโลกของคุณและเขาในตอนนี้ค่ะกำลังมีความสุขกำลังแบบที่จะ มีการพัฒนาความสัมพันธ์วางแผนอนาคต ทุกสิ่งทุกอย่างโรยด้วยกลีบกุหลาบไปหมดเลยอะมันช่างเป็นอะไรที่มีความสุขเหลือเกินนะคะใครที่กำลังรอคอยเนี่ยเชื่อว่าเร็วๆนี้นะคะเขาจะเดินทางเข้ามาในชีวิตของคุณนะอ่ะไปดูกันซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรอีกนะคะกับความสัมพันธ์นี้ ชาวธาตุน้ำพิจิกกรกฎมีน Hermit แล้วก็ The Priestess นะคะ เก้าดาบ Nine of Voice อ่า Ace of Voice แล้วก็จะเป็น Two of Material ช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะเหมือนกับว่าชาวธาตุน้ำเนี่ยเหมือนกับว่า Hermit เนี่ยคุณเองเนี่ยบางทีอาจจะรู้สึก คือเราเราต่อเนื่องจากพลังงานตรงนี้เลยนะ การที่บางทีเนี่ยคุณคุยกันแล้วมันยังไม่ได้มีความคืบหน้าหรือเขายังไม่ได้บอกว่าเออเขาจะเอายังไงประมาณนี้อ่ะอารมณ์และความรู้สึกของคุณอาจจะดูเหมือนกับว่าความหวังของคุณนะช่างริบหรี่เหลือเกินแบบนี้ค่ะแสงสว่างอันน้อยๆคุณรู้สึกเหงาคุณรู้สึกเหมือนกับว่าความสัมพันธ์นี้ยังเปิดเผยไม่ได้ยังไม่ชัดเจนคุณคือคนในความสัมพันธ์แบบเอ๊ะมันยัง มันจะเปิดเผยได้ไหมมันจะเป็นความจริงได้ไหมบางทีคุณรู้สึกเหมือนกับว่าคุณถูกปกปิดเอาไว้แบบนี้ค่ะ ที่ผ่านมาต้องบอกว่าคุณเครียดนะ บางครั้งเนี่ยคุณนอนคุณคิดมากคุณคุณนอนไม่หลับคุณรู้สึกว่าเอ๊ะอะไรที่มันเป็นความหวังของคุณเนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหมแสงสว่างของคุณมันช่างเล็กเหลือเกินเนี่ยมันเหมือนแปดเอ่อ Ace of Voice เนี่ยมันเหมือนกับว่า ความหวังของคุณอ่ะมันมันมันน้อยนิดอ่ะมันคล้ายๆกันเลยมันมันเป็นคำตอบที่คล้ายๆกับว่ามันน้อยนิดเหลือเกินเนี่ยแสงสว่างนะเป็นแสงสว่างเล็กๆอันนี้ก็เล็กๆอันนี้ก็เล็กๆคือเป็นแสงเล็กๆขึ้นมาทางนั้นเลยนะคะ อารมณ์และความรู้สึกของคุณในตอนนี้อาจจะอาจจะเครียดแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้พบได้เจอกันเมื่อไหร่กับคนที่คุณคุยด้วยอยู่ในตอนนี้เขาจะเดินทางมาหาคุณไหมแต่ไพ่ได้ตอบคำถามคุณไปแล้วนะถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะคะก็ขอให้คุณวางใจได้เพราะว่า Two of Material เนี่ยออกมาบอกว่า ความรักของคุณเนี่ยกำลังเจริญเติบโต กำลังที่จะได้มาเจอกันเป็นดอกกุหลาบสองดอกที่ เหมือนกับว่าเป็น infinity อะเป็นแบบที่หมุนเวียนเหมือนกับว่ายังไงก็ต้องได้พบได้เจอกันแบบนี้ค่ะเป็นความรักที่ดีงามคุณทั้งสองคนก็คือเป็นคู่กันนี่แหละยังไงก็เขาจะเดินทางเนี่ยมาพบมาเจอคุณแน่นอนก็ขอให้คุณสบายใจได้อย่าตกอยู่ในสถานการณ์ที่รู้สึกเหงารู้สึกเหมือน ไม่เป็นตัวของตัวเองรู้สึกเหมือนว่าเราโดนปกปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราโดนเก็บเอาไว้หาทางออกไม่เจอไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์แบบนี้ค่ะก็ขอให้ไว้วางใจให้วางใจนะอ่ะทีนี้ไปดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวธาตุน้ำอีกคะ เดี๋ยวเราต้องดูแบบประมาณว่าดูให้ครบถ้วนนะคะ ความรักของชาวธาตุน้ำจะเป็นอย่างไรบ้าง ใน สองสัปดาห์นี้นะคะ Knight of Voice เห็นไหมคะ อืม Muse Materials แล้วก็จะเป็น Fire Material Ace Inspiration แล้วก็จะเป็น Ace of Emotion นะคะ เขาบอกว่า อันเนี้ย ใครที่อยู่ในสถานการณ์ของคนโสดอยู่ คนโสดที่กำลังแบบ มีพลังงานของคำว่า เรียกว่า active กับตัวเองมากๆ โสดจริงๆนะ โสดที่ไม่มีใครเลยอะ คือไพ่เลขหนึ่งเลขหนึ่งออกมาเนี่ย โสดที่ไม่มีใครเลย โสดที่แบบว่า ไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักด้วย ไม่ได้มองหาในเรื่องของความรักด้วย แต่อาจจะเข้ามาดูคลิปนี้แค่แบบว่า เออ แล้วคือมาดูเล่นๆน่ะ มาดูแบบว่า เออ แล้วฉันจะมีคู่ไหม ช่วงนี้จะมีใครเข้ามาในชีวิตไหม อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ขอให้คุณ active กับตัวเองเยอะๆในสิ่งที่คุณเป็นอยู่ในตอนนี้กำลังที่จะนำความมั่งคั่งความร่ำรวย ความเจริญก้าวหน้ามาสู่คุณนะคะ แต่ในเรื่องของความรักที่คุณมองหานั้นนะบางครั้งเนี่ยถามว่ามีไหมในเรื่องของคนโสดนะจริงๆมันมีนะ แต่มันดูเหมือนยังอยู่ห่างไกลจาก energy นี้นะคะสำหรับในสองสัปดาห์นี้มันจะยังมาไม่ถึง ก็ต้องมาแบบว่าอัปเดตกันในเอ่อ ในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้านะคะ ที่เราจะมาอัปเดตกันนะคะ เพราะว่าถามว่าอันเนี้ยคนโสดตรงเนี้ยถ้าถามถึงเรื่องความรักเนี่ยยังไกลจากคุณเหลือเกิน เพราะฉะนั้นแต่ถามว่ามีไหมมันมีนะคะ มันยังมันยังแค่เดินทางไปไม่ถึงเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นในตอนนี้ Age of Inspiration เนี่ยหมายถึงตัวของคุณเองเนี่ยก็ ทำอะไรก็ได้เกี่ยวกับในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณ แรงบันดาลใจอะไรต่างๆ หัวคิดไอเดียอะไรต่างๆ ที่คุณอยากจะทำเนี่ย คุณทุ่มเทให้กับงานให้เต็มที่ เพราะช่วงนี้เป็นโอกาสดีๆ ในเรื่องของการเงินการทองของคุณนะคะ ที่คุณจะสร้างความมั่งมั่งคั่งให้กับคุณ อย่าเพิ่งคิดถึงในเรื่องของความรักนะคะ Ace of Emotions หมายความว่าคุณจะคุณก็สามารถมีความสุขได้ด้วยตัวของคุณเอง อาจจะเหงาบ้างหรืออาจจะดูเหมือนโดดเดี่ยวบ้าง แต่เชื่อเถอะว่ารอบๆตัวคุณอ่ะคุณก็ยังมีเพื่อน มีสิ่งแวดล้อม มีอะไรดีๆที่ทำให้คุณเนี่ยมีความสุข เพราะฉะนั้นคนโสดเนี่ย เชื่อว่าคุณจะยังอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ ยังอาจจะยังไม่ได้เจอความรักในเร็วๆนี้หรือสองสัปดาห์นี้โอเคไหมก็เป็นภาพที่ชัดเจนรอนิดนึงนะคะ อีกสองสัปดาห์ข้างหน้าคุณอาจจะได้เจอความรักก็ได้ เพราะว่ามันมีแสงสว่างเนี่ยรอคุณอยู่รอให้คุณไขว่คว้าอยู่โอเคเนาะ ก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะอ่ะเราขอสรุปนะคะความรักให้กับเพื่อนๆชาวธาตุน้ำกันสักห้าใบอยากจะบอกอะไรกับความรักของเพื่อนๆชาวธาตุน้ำ บ้างค่ะ มีไพ่ The Tower นะคะ แล้วก็ Muse of Inspiration โอ้ True Emotion นะคะ แล้วก็จะเป็น Awakening Ace of Voice นะคะ เขาบอกว่า ตอนนี้ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ความรักที่คุณรู้สึกแบบไหนก็แล้วแต่ ขอให้คุณอยู่ในจุดยืนที่มั่นคง และขอให้คุณได้มั่นใจว่าความรักของคุณในครั้งนี้เนี่ย มันเป็นความรักที่มีแรงบันดาลใจซึ่งกันและกัน เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน True True Emotion ออกมาเขาบ่งบอกว่า คนรักของคุณความรักของคุณในตอนนี้ไม่ว่าคุณจะรู้สึกยังไงก็แล้วแต่ขอให้คุณดึงสติกลับมานะคะ ขอให้คุณตื่นรู้ว่า เขาก็ยังคงรักคุณยังมั่นคงกับคุณเสมอ และสิ่งที่เขากำลังโฟกัสทำอยู่ในตอนนี้เนี่ยก็เพื่อตัวของคุณเอง เพื่อความมั่นคง เพื่อชีวิตคู่ เพื่อชีวิตรักที่ดีในอนาคต ขอให้คุณมีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็มั่นคงกับความรักในครั้งนี้ให้มากๆนะคะ อย่าเอาอารมณ์และความรู้สึกที่บางทีเนี่ยน้อยใจ แล้วก็คิดไปเองเนี่ยมาทำให้ความรักของคุณเนี่ยมันพังทลายนะคะ ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกให้ดีมากๆ จง อยู่กับความสุขแล้วก็ความเบิกบานใจนะคะ คุณทำสิ่งใดคุณได้สิ่งนั้น นั่นหมายความว่า ถ้าคุณขาดความเชื่อมั่นในความรักครั้งนี้ และเอาอารมณ์ขึ้นมาอยู่เหนือเหตุผล คุณก็สามารถที่จะทำให้ความรักของคุณเนี้ยมันพังได้ แต่ถ้าคุณ เอ่อมองความรักครั้งนี้นะคะ คุณแสดงออกด้วยการกระทำที่ยังมีความเชื่อใจไว้วางใจต่อกัน แล้วก็เชื่อมั่นในคนรักของคุณ สิ่งที่คุณได้รับก็จะคือความสุขความสมหวัง แล้วก็ ยืนอยู่ในจุดของของความมั่นคงนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ Page of Voice เนี่ย เชื่อเถอะว่าขอให้คุณอะมองความรักของคุณนั้นเป็นความรักที่สวยงาม จงมั่นใจ จงมีแรงบันดาลใจกับความรักครั้งนี้มากๆ เพราะว่า คุณและเขายังคงรักกันไม่เปลี่ยนแปลงนั่นเองค่ะ โอเคนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ต้องการดูดวงส่วนตัวเนี่ย ก็สามารถแอดไลน์มาได้ค่ะ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะ และเพื่อนๆที่เข้ามารับฟังอย่าลืมนะคะ กดติดตามกด กระดิ่งกริ๊งๆ เป็นกำลังใจช่องทิพย์เกษรเนี่ยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ